โทษว่าผิด ใช่ไหม ที่ไม่ หลอก กายที่ เร เป็นบุพเพ ก่อนนั้น เออ ฉันบุญน้อย
ส่วนใหญ่เขาก็ใช้กัน ฮัลโหล
ถ้าไม่เอาเอ็กโคไอ้เหี้ย
เช็ค ปิด echo
อ่าโอเคโอเคเอฟเฟกต์
เช็ค เอฟเฟก ปรับไว้ตัวนี้เป็น gain ของ
เก่ง
effect echo เอาไว้ที่ตรงเที่ยง เรามาเร่งสไลด์ volume นะ
อ่าฮะ
test test
อ่าโอเค
เช็ค test test เช็ค test 1 2 3เลือกไปเลือกได้ต้องกดล็อกนะ
อ่าครับต้องกด
เลือกได้
อ๋อกดลงไป
ถ้าเราไม่กดมันก็ยังไม่ล็อกให้เรา
อ่าโอเคครับ
เราก็ไปหาชอบเสียงไหน
ชอบเอาเสียงไหน
เช็ค test
อืม
test ชอบเสียงไหน
ครับ
ส่วนใหญ่หลวงพ่อก็จะชอบ เบอร์ 5นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขึ้นมาหาหลวงพ่อมนกิติได้เลยครับ
อืมแล้วตัวนี้มันคืออะไรตัวเหลืองไอ้เหี้ยตัวนี้
ตัวเหลืองใช่ไหม
เออตัวขาวคือ
ตัวเหลืองนะ
TEL คือ
เช็ค เช็ค test เช็คไฟ
อ๋อ
ไม่ใช่แล้วก็ปิด
อ่าโอเค
test 1 2 3 4ไมค์ตัวใครตัวมันลายใครลายมัน
อ่าอะไรใครอะไรมัน
เพราะว่าเส้นใครเส้นมัน
ครับ
volume ของไมค์ตัวนี้
อืม
test แต่เฮียต้อยพูดตัวนี้อยู่
อืม
เราไม่ต้องเราก็ค่อยปรับ ลองปรับดูว่าถ้าชอบนุ่มๆอยู่ในบ้านอยู่ใกล้ๆก็ปรับสักครึ่งหนึ่งก็พอ
ไอความถี่นี่มันเปลี่ยนได้เหรอครับเฮีย
แล้วมาเล่นไปทางนี้ เช็คเช็คเช็คตัวนี้นะ
เออ
ตัวมันล็อกอยู่ฮะ
เอาเหรอ
มันล็อกของใครของมัน
อือฮึ
ตัวนี้ก็ของตัวนี้
ครับ
test ตัวนี้ test test เช็ค test test 1 2 3 4
test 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 หนึ่ง test สอง
เนี่ย test test 1 2 3 1 2 3ฮัลโหล1 2 3 test 1 2 3 test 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 1 2
อ๋อไอความถี่นี่มันเปลี่ยนไม่ได้ใช่ไหมครับ
มันอยู่ของไปของใครของมัน
มันอยู่ที่ของอ๋อของตัวไมค์อ๋อโอเค
ตัวใครตัวมัน แรงไปลดหน่อย
test test หนึ่ง test สอง test สาม
มาเล่นที่สไลด์
อ่า test หนึ่ง test สอง test สาม test test test
เบส ใช้เวลาใช้ไมค์มันใช้มันต้องไปใช้เบสเยอะ
เอาไม่ต้องใช้ไมค์เยอะ
ใช้นี่แบบ
ไม่ต้องใช้เบสเยอะ
นี่กลางแหลม
ครับ
ทุกลายเหมือนกันหมด
ครับ
ทุกลายเนี่ยเหมือนกันหมดเลย ถ้าตาลายก็ดูแค่นี้พอ
แล้วถ้าเราจะใช้บลูทูธ
บลูทูธก็เชื่อมต่อบลูทูธเดี๋ยวเราเอาโทรศัพท์ลูกค้าเชื่อมต่อ
อ่าโอเค อ่า
เดี๋ยวจะเชื่อมต่อให้ดู
ครับ
ก็คือไมค์ก็มีแค่นี้
อ่าโอเค
สไลด์ของไมค์ เช็ค1 2 3 4
test หนึ่ง test สอง test สาม test สี่ test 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 อ๋อไม่ไกล เสียงก็โอเคนะ
ไกล ก็2,990
อืมก็
ก็เสียงใช้ได้พอได้อยู่
ได้อยู่
2,900
ไม่ได้ออกงาน
อ๋อได้อยู่ ไมค์มัน
มันไม่ได้ออกงาน
มีตั้งแต่ 2,000 กว่าบาท 3,000 กว่าบาท 4,000 กว่าบาท
ครับ
ตัวท็อปเลย 5,900
อืม อันนั้นต้องเป็นมืออาชีพแล้ว ผมลองเชื่อมบลูทูธผมดู
ของเฮียต้อก่อนเวลาปิดแช่เลยนะ
ฮะ
นี่นะบลูทูธตัวนี้เลย ตัวที่เฮียต้อยเชื่อมอยู่
นะครับ
นี่เลย นี่เลยตัวนี้เลยเชื่อมต่อ
AE Audio BT
ใช่ ปิด เอา ลบกล่องอ่ะ อันนี้ของลูกค้าเชื่อม ถ้าเชื่อมต่อมันไฟจะหยุดถ้ายังไม่เชื่อมไฟมันจะกระพริบ เชื่อมแล้วมั้ง
เชื่อมต่อแล้ว
เชื่อมต่อแล้วไฟอยู่
เดี๋ยวผมลอง บลูทูธนี่เราไม่ต้องไปกดอะไรใช่ไหมครับพอเราเข้า
ไม่ต้องไปก่อนแล้วเข้าแล้วมันก็อยู่กับเราตลอดชีวิตเลย
อ๋ออยู่งั้นเลยอ๋อ
จนโทรศัพท์เพียงพัง
อืม
ตัวนี้ก็เอาไว้ที่ศูนย์นะ
ครับ
เอาไว้ที่ศูนย์ ไม่ต้องไปเปิดศูนย์นะ
อ๋อเอาไว้ที่ศูนย์เออ
ซ้ายฝา
ครับเอาไว้ที่ศูนย์
มันเป็นสเตอริโอฮะ
อ๋อโอเค
แล้วมาเร่งที่สแลง
ครับ
ชอบเบรกก็เร่งเบรก
อืม
ชอบกลางก็เร่งกลาง
อ๋ออันนี้คือบลูทูธใช่ไหมครับตัวนี้
ไม่ใช่นี่ slide volume
อ๋อ slide volume
slide volume เสียง
อ๋อโอเค
ถ้าเราจะใช้สาย
ก็เอาตัวนี้เสียบไว้นี้
ต้องกดปุ่ม นี้ใช้สายสัญญาณเข้า
อ๋อโอเค ครับครับ
ถ้าใช้ทีวีใช้โน้ตบุ๊ก
อืม
ใช้โทรศัพท์มือถือต้องกดปุ่ม
ครับครับ
นะ
ครับครับ
กดปุ่มถ้าเราปิดบลูทูธเชื่อมต่อ
เดี๋ยวผมขอถ่ายตัวนี้ไว้นิดนึง
ตัวไหน
เดี๋ยวผมลืม ถ่ายหน้ามันเฉย
อ๋อได้อ่ะ
ๆโอเค
รับประกัน1 ปีนะ
ครับมีใบรับประกันให้ผมใช่ไหม
แต่ มีบินนั่นเลยบิน
เอาบินใช่ไหม
น้ำเปิดบินให้หน่อยแล้ว
เดี๋ยวมาให้สแกนด้วยเด้อ เฮียอย่าลืมสายผมด้วยนะ
สาย5 เมตร 4 เซน
อ่า โอ้โหเสียงแล้ว โอ ออกงานวัดได้แล้วเนี่ย
อันนี้ความถี่อย่าไปตั้งเกิน140นะเดี๋ยวดอกขาด
ฮะ อ่า
130ก็พอ
ครับ
เพราะว่ามันเป็นตู้หน้าเปิด
อืม
<laughs> ยุงแพ้ยุงก็ด้วยเลยแพ้เฮียต้อยแพ้ยุงแพ้มด สาย5 เมตร 4 เส้นนะน้ำเดี๋ยวไปเอา เป็นเสียงกลาง เป็นเสียงกลาง400 วัตต์ ออเดอร์6แล้วชุดนี้ทั้งชุดเลยแล้วก็ เพิ่มคอร์ส300 บาท คอร์ส2ทางเพิ่มไป300 บาท